กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map King Legacy กันด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วDwanSwan Gaming และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ จบดันให้เร็วที่สุดด้วยผลสายฟ้าเนี่ยทุกคนนะนี่เลย ผมก็นำเจ้าผลสายฟ้าทุกคนนะไปทำการจบดัน normal คนเดียวเร็วที่สุดนะ หรือว่าเราทำเวลาเท่าไหร่ทุกคนด้วยผลสายฟ้านะนี่เลยบอกเลยว่าผลสายฟ้าเป็นผลที่ <laughs> คนไม่ใช้กันเลยทุกคนนะตอนที่ผมเล่นมานะไม่เคยเห็นใครใช้ผลสายฟ้าเลยทุกคนนะ <laughs> คืออันนี้คือเป็นผลที่น่าจะโดนลืมไปเลยหรือเปล่าทุกคนเพราะว่ามีใครใช้เลยนะโอเคทุกคนมาทำการรีวิว skill ก่อนดีกว่าทุกคนนะมาทำการรีวิวก่อนทุกคนนะ โอเคมา skill Z นะผมนะเป็นการช็อตไฟฟ้าในทุกคนนะชื่อ skill นะเป็นการทำท่าอย่างนี้เลยทุกคนแล้วทำการปล่อยสายฟ้าออกไปนะฮึบนี่เป็นการปล่อยสายฟ้าออกไปจากมือทุกคนนะแล้วก็จะไประเบิดศัตรูเนาะอันนี้ทุกคนนะก็แรงไหมก็ถือว่าแรงอยู่ทุกคน damage 8,000 เนาะ กลางๆทุกคนประมาณนั้นนะพอใช้ได้ทุกคนนะฮึบนี่แล้วก็ skill ก็จะไปเร็วมากเลยทุกคนบอกเลยว่าน่าจะลงดันได้ดีนะ skill นี้นะแล้วก็ระยะในเขานี่ไกลหรือเปล่าฮะโอเคไปเลย เฮ้ยทุกคนระยะก็ไกลอยู่นะ ระยะเขาก็ไกลอยู่ทุกคนสำหรับเจ้า skill Z นะประมาณนี้ skill ต่อไปก็ผมก็จะเป็นเจ้า skill X กันทุกคนนะเป็นThunder Beam ใช่ไหมเนี่ย Thunder Beam เนี่ยทุกคนนะ skill นะเป็นการฮึบหนีทำท่าแล้วก็ฮึบหนีปล่อยพลังสายฟ้าไปข้างหน้าทุกคนนะ damage 1585นี่ทุกคนเฮ้ยเอาว่ะเป็น skill ที่เท่เลยทุกคนนะเหมือนในดราก้อนบอลแล้วนะ skill นี้ฮึบ เสียงก็เอามาจากดราก้อนบอลหรือเปล่า ได้ใช่ทุกคนสำหรับเจ้า skill X เนาะเป็น Thunder Beam ทุกคนนะ Thunder Beam แล้วก็ระยะนี่คือไกลไหมทุกคนนะ ทุกคนระยะก็ถือว่าไกลอยู่นะประมาณนี้ทุกคนนะก็สามารถลงดันได้นะผมว่า skill นี้ฮะโอเค skill ต่อไปก็ผมก็จะเป็นเจ้า skill Z เนี่ยทุกคนนะเป็น Sky Thunder เนี่ยทุกคนเป็นการเรียกเมฆออกมาทุกคนแล้วก็เมฆก็จะปล่อยสายฟ้าลงมาฮะวันนี้ทุกคนนะไปเลย นี่ทุกคนนะเป็นเมฆนะแล้วก็จะปล่อยสายฟ้าลงมาทุกคน damage เท่าไหร่วะเมื่อกี้ damage 20,000เลยโอเคใหม่ๆทุกคนนะ damage 20,000เมื่อกี้โอเคลองโดนตัวเดียวทุกคนนะมันเท่าไหร่นะ damage โอเค skill Z ไปเลย damage 14,450ทุกคนนะ10ฮิตเนาะใช้ได้เลยทุกคนนะสำหรับเจ้า skill Z เนาะ skill ต่อไปก็ผมก็จะเป็นเจ้า skill V นะทุกคนนะบอกว่า skill นี้ผมชอบมากทุกคนนะเป็นการสร้างบอลทุกคนนะบอลสายฟ้าเราเห็นไหมอยู่บนอากาศทุกคนแล้วก็ทำการปล่อยทุกคนนะไปเลยบอลสายฟ้าอึ๊บตัวเดียวกันไปเลยโอ้โหเป็นไงทุกคนโอ้โหดูดิ damage 20,000ทุกคนนะ20,912ใช่ไหมเมื่อกี้เอ้ยเอาว่ะแรงอยู่ทุกคนสำหรับเจ้า skill นี้นะแรงเลยแหละเดี๋ยวเมื่อกี้ไปโดน2ตัวเมื่อกี้โดน2ตัวทุกคนโอเคใหม่โอเคมาโดนตัวเดียวทุกคนนะคือ โดนตัวเดียวฮะไปเลยคือ ดู damage 13,070ทุกคนนะเฮ้ยทำไมมันเบาจังเฮ้ยไม่ได้เบาแรงอยู่ทุกคนนะมานี้สำหรับเจ้า skill V ฮะ skill สุดท้ายครับผมก็จะเป็นเจ้า skill E ได้ทุกคนนะเป็น Electro Portation ใช่ไหม Electro Portation ทุกคนนะเป็นการ warp ทุกคนนะไปอีกที่นะคือนี่ทุกคนนะ warp เร็วแล้วก็จะไม่ทำ damage เนาะเป็นการ teleport ไหมนั่นนี่เป็นการ teleport มากกว่าทุกคนนะปึ๊บนี่เป็นไงทุกคนแล้วก็ไม่ทำ damage ทุกคนนะสายฟ้าเมื่อกี้นะประมาณนี้ทุกคนนะก็เอาไปหลบ skill บอสได้ทุกคนนะ skill นี้นะเอาว่ะใช้ได้เลยทุกคนโอเคโอเคมาลงดันเลยแล้วกันทุกคนนะผมก็จะทำเวลาให้เร็วที่สุดทุกคนนะได้ผลสายฟ้าแล้วก็จะเป็นเจ้าเขียวทุกคนก็เป็นเจ้าขาดำเนาะแล้วก็จะเป็นเจ้าสร้อยเรือนั่นเองทุกคนนะนี่คือตัวช่วยนะแล้วก็ผลสายฟ้าของเราดีนะ มาเรียกว่าเราจบเร็วหรือเปล่าทุกคนได้ผลสายฟ้านะมาเรียกว่ามันจบเกียร์ทีทุกคนขี่ไปเลยดัน normal ฮะไปเลยโอเคเลื่อน normal ไปแล้วกันทุกคนนะผมก็ลงคนเดียวทุกคนมาไม่รู้ว่าจะผลสายฟ้าจบดันเร็วหรือเปล่าทุกคนเราก็จะลงสบายหรือเปล่าฮะโอเคไปเลยโอเคเรามาการกดสตาร์ทเลยละกันทุกคนนะมา wave ที่1ฮะมาทำการเปิดรุ่น skill V แล้วกันทุกคนนะ skill นี้เท่ดีนะผมก็จะทำการใช้แล้วไปเลยนี่ช้าทองเลยทุกคนบอกเลยว่าเท่มากทุกคนดูดิแบบอลังการมากเลยทุกคนนะผมอยากให้มันมีตื่นมาเลยทุกคนนะผมว่าอนาคตอาจจะมีทุกคนสำหรับเจ้าผลสายฟ้าเนาะโอเคไปเลย ตูมตายเรียบร้อยฮะแล้วก็ข้อเสียมันคือมันไปช้านะผมว่าประมาณนั้นทุกคนแต่ก็ใช้ได้ทุกคนนะเดี๋ยวลืมไปว่าเราต้องทำเวลาด้วยว่ะทุกคนนะคลิปนี้นะทำเวลาทุกคนนะต้องทำเวลาด้วยผลสายฟ้าครับแล้วก็เขียวด้วยคือนี่แล้วก็ skill X ไปเลยละกันทุกคนเป็นไงตายหมดทุกคนนะตายหมดก่อน <laughs> โดนเคียวเก็บหมดก่อนนะโอเคมา skill ทุกคนนะไปเลยต้องรีรอทุกคนนะต้องรีละนี่ตายเรียบร้อยฮะแล้วก็ skill V นี่ cooldown เร็วอยู่นะทุกคนเฮ้ยเอาว่ะเร็วอยู่ฮะคือปุ๊บนี่ combo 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 เรียบร้อยฮะ combo ได้อยู่ทุกคนสำหรับผลสายฟ้าเนาะเอาว่ะ wave ที่5นะทุกคนนะ wave ที่มี mini boss ทุกคนมาทำเวลาทุกคนนะคลิปนี้ ได้ผลสายฟ้าไปเลย skill สุดอลังการ นี่ไง combo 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 ทุกคนเฮ้ยเอาว่ะทุกคนบอสครึ่งหลอดนะอันนี้คือ mini boss mini boss ครึ่งหลอดทุกคนก็ไม่ ตายเรียบร้อยฮะเฮ้ยเอาว่ะโคตรตึงทุกคนนะผลสายฟ้าของเราเนาะ ขี่มา skill V ใหม่ทุกคนนะไปเลย บอลสายฟ้าแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ combo มันมากเรียบร้อยฮะโคตรเร็วทุกคนเฮ้ยเอา wave ที่7แล้วทุกคนนะมาทำการ combo แบบเต็มชุดทุกคนนะโอเคมา combo เต็มชุดทุกคนโอเคทำการใช้เคียวปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ V นี่ตูม combo โคตรง่อยเลยโอเคเรียบร้อยทุกคนนะ wave ที่7นะเอาว่ะโอเค wave ที่8แล้วทุกคนมาคลิปนี้อาจจะลายตาหน่อยทุกคนนะคลิปอาจจะแบบสายจอไปสายจอมาหน่อยทุกคนขออภัยทุกคนนะคือ นี่แล้วก็ ด้วยแล้วก็ เรียบร้อยฮะโคตรเร็วทุกคนนะ wave ที่9ทุกคนนะใช้เวลามา1นาที55วิทุกคน บอลสายฟ้าแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ โคตรมันเรียบร้อยทุกคนเฮ้ยเอาว่ะ wave ที่10แล้วทุกคนนะมา wave ที่มี mini boss 2ตัวเนาะแต่ก็ทำเวลาทุกคนทำเวลาลืมไปแล้วต้องเวลามาเราจะไม่ลีลาทุกคนปึ๊บปึ๊บแต่ก็ลีลานะเนี่ย <laughs> นี่ดูทรงน่าจะลีลาอยู่ปึ๊บมาเจอหน่อย combo เรียบร้อยไหมไม่ตายโอเคมา ทุกคนมากระเด็นว่ะเฮ้ยมันกระเด็นกระเด็นวะคือนี่แล้วก็จุ๊บแล้วก็ เรียบร้อยฮะทุกคนโคตรเร็วทุกคนนะใช้เวลามา2นาที32วินอกจากการจบ wave ที่10ทุกคนจะได้นะทุกคนนะโอเคผมเราขอตัดไปตอน wave 20แล้วกันทุกคนนะแต่รวมนะ wave 20ทุกคนนะตัดไปเลย ไปเลยโอเคผม wave ที่20แล้วทุกคนนะมา โดนหน่อย skill ที่ดีมากเลยทุกคนนะวงก็จะกว้างทุกคนนะแล้วก็ skill ก็เหมือนจะแรงแต่ก็แรงอยู่นะ โดนหน่อยโอเคตอนนี้ก็เจอบอสแล้วทุกคนบอส3ดาบเนาะคือ มาเจอผลสายฟ้าทุกคนนะนี่บอกเลยว่า skill นี้ดีมากทุกคนนะวงแบบกว้างมากนะวง AOE มันกว้างมากเลยทุกคนนะเหมาะสำหรับการลงดันมากทุกคนคือนี่ไงเจอหน่อยบอส ตอนนี้บอสก็ไม่ครึ่งหลอด <laughs> ไม่ครึ่งหลอดฮะนี่มาแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บดูเลือดสวนแมงกะลาเขาตึงแล้วก็ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวขอทำการหลบด้วย skill นี้ก่อนโอ้เดี๋ยวมัน warp ลงมาทุกคนนะปึ๊บนี่แล้วก็ warp อ๋อปึ๊บ skill มา โดนแล้วก็ขึ้นแล้วก็เสียบอกเลยว่าพิ้วมากทุกคนนะผลนี้ก็จะพิ้วทุกคนนะนี่เป็นไงสามารถหลบบอสได้ทุกคนนะยิ่งเราขาดำด้วยนี่คือแบบพิ้วมากเลยทุกคนเหลือคือบอสตัวเดียวทุกคนเอ้ยเอาว่ะโอเคมาทำเวลาหน่อย นี่ไงแล้วก็ฟันฟัน combo combo นี่เป็นไงล่ะบอสเป็นไงล่ะอึ้งไปดินี่ไงเรียบร้อยฮะใช้เวลามา9นาที25วิทุกคนในการจบไว้ที่20เนาะเฮ้ยทุกคน เอาว่ะโคตรตึงทุกคนนะบนสายฟ้าเนาะเฮ้ยเอาว่ะ ตัวนี้อาจจะเป็น beta ก็ได้ทุกคนนะ <laughs> ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนนอกจากมันจะตื่นนะผมว่าคือ ถ้ามันตื่นแล้วอาจจะโหดก็ได้ทุกคนประมาณนี้ฮะโอเคมันแล้วขอตัดไปตอนวันที่25ละกันทุกคนนะแต่บรมนะวันที่25ทุกคนนะตัดไปเลยเย้โอ้คิวมาเวที25แล้วทุกคนนะมาเวทีมีบอสทุกคนนะบอสกระบองไกโดทุกคนนะมาเดี๋ยวทุกคนนะผลสายฟ้า skill V โดนหน่อยอ้าว <laughs> ทำไม skill V ไปตรงนั้นทำไม skill V ไปตรงนั้นโอ้ skill bug ทุกคนนะเมื่อกี้ฮะ มาไม่เป็นไรทุกคนนะนี่ไงโดนหน่อยบอสก็ตึงทุกคนนะ wave นี้นะเราต้องระวังทุกคน บอสมันโหดมากเลยทุกคนนะแต่ก็ไม่ขนามือผลสายฟ้าหรือเปล่าคือเดือโดนนี่ไง combo เป็นไงล่ะโคตรตึงทุกคน เอามาคือนี่ไงทุกคนเหลือแค่บอส3ตัวแล้วทุกคนนะมาเร็วอยู่ทุกคนนะผลนี้เคลียร์ก็จะเร็วมากนี่ไงปึ๊บแล้วก็ warp หนีเอา <laughs> ติดบอสทุกคนนะเมื่อกี้นะโอ้โหจะตายทุกคนคือมาเก่งขนาดไหนบอสโอ้โหมันจ่อขี้แบบจ่อเรื่อยเลยทุกคนนะมัน skill cooldown เร็วมากทุกคนนะบอสพวกนี้นะคือนี่โดนผลสายฟ้าแล้วก็ ท้ายหนึ่งทุกคนนะบอสตายหนึ่งตัวแล้วทุกคนคือ ดูเร็วก่อนโอ้ยโอเคซะโอ้ โหเกือบโดนทุกคนเป็นไงข้อดีทุกคนนะสามารถว่าโอ้โห ข้อดีคือสามารถ warp หนีได้ทุกคนแล้วก็เสียคือมัน warp เรามาจุดนี้เราก็จะโดนมันตีตาย เร็วๆรีบตายโอเคตายหนึ่งทุกคนเหลือแค่บอส กระบอกไคโดตัวนี้แล้วทุกคนนะคือ เรียบร้อยฮะเอาวะทุกคนนะใช้เวลามา14นาที23วิเนาะในการจบวันที่25ทุกคนได้ผลสายฟ้าเฮ้ยเอาว่าเร็วอยู่ทุกคนแต่ก็เกือบตายดีนะมี skill warp ไปด้วยทุกคนนะนี่แหละข้อดีของมันทุกคนแล้วก็ skill วีนี่กว้างมากแล้วก็เคลียร์ไม่โดน <laughs> เคลียร์ไม่โดนเมื่อกี้โดน โอเคมันเราขอแต่มาตอนวันที่30แล้วละกันทุกคนนะแต่ว่ารูปนะวันที่30ทุกคนนะไปเลยเย้โอเคมาวันที่30แล้วทุกคนนะมาคืออุดนี้ทำการ warp ทุกคนนะเป็นไงข้อดีมันคือมัน warp ได้ทุกคนสามารถหลบ skill บอสได้เนาะถ้ากดทันนะคือมานี่โดนนะแล้วก็เจอบอสเลยบอสโยรู้นะบอสที่โหดสุดใน wave นี้นะแล้วก็โหดสุดในดันนี้เลยทุกคนหรือเปล่าโอเคมาเจอผลสายฟ้าทุกคนนะคือนี่ไงเป็นไงผลสายฟ้าก็โคตรตึงทุกคนนะนี่แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ warp หนีโหแล้วก็ warp ไม่ทันทุกคนมันต้องแบบเร็วจริงทุกคนนะถึงจะ warp ทันเนาะ skill มันก็จะเร็วนะบอสพวกนี้ โดนแล้วก็เจอหน่อยนี่เหลือแค่2ตัวทุกคนเฮ้ยเร็วมากเลยทุกคนนะคือ ดูโดนนี่แล้วก็ warp หนีนี่เป็นไงทุกคนนะบอส warp ฟันแล้วก็ใช้ skill E ของสายฟ้า warp หนีเลยทุกคนนะเอาอ่ะเฮ้ย ผิวอยู่ทุกคนนะสำหรับเจ้าผลนี้เนาะคือนี่มาแล้วก็ปุ๊บโอ้เดี๋ยวนี่ออกก่อนทุกคน มันละลายขี้หมดเลยทุกคนนะมันละลายขี้หลบหลีกหมดเลยนะคือโหดมากทุกคนนะ มานี่ไง ทำเวลาทุกคนนะทำเวลารีบๆทำเวลาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเควับนี่เป็นไงทุกคนเฮ้ยคือนี่แล้วก็โดนนะคนนะแล้วก็ ก็ V แล้วก็ Z ไม่ใช่ Z X X X เป็นไงโคตรตึงทุกคนนะก็นี่เรียบร้อยทุกคนนะบอสกระบองไคโดตายโอ้บอสกระบองไคโดตายแล้วทุกคนนะเฮ้ยคือ ใช้เวลามา18นาทีทุกคนในการมาไว้ที่30เนาะแล้วก็หนึ่งกระบอส มาเจอสายฟ้าหน่อยแล้วก็โอ้โหจะตายทุกคนมันฟันอะไรป่ะโอ้เรียบร้อยฮะโอ้คิวมาแล้วขอแต่ไปตัวใกล้ตายละกันทุกคนนะแต่ไปลมนะตัวใกล้ตายทุกคนนะตายไปเลยโอ้คิวที่บอสใกล้ตายแล้วทุกคนนะมาทำการปิจารทุกคนด้วย skill C ผมไปเลย ไม่สายฟ้าไม่ตายแล้วก็เจอเคียวแล้วก็วี ตูมตายไหมตายไหมไม่ตายอีกแล้วก็ skill Z แล้วกัน นี่ไงเรียบร้อยฮะเอาอะทุกคนนะผ่านแล้วทุกคนนะใช้เวลามา21นาทีอีก15วิทุกคนแล้วก็ไม่ตายเลยทุกคนนะเฮ้ยเราไม่ตายเลยวะทุกคนไม่เอาอะโคตรตึงฮะ โอเคผมก็เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับการจบดัน normal เร็วไว้สุดด้วยผลสายฟ้าในทุกคนนะก็เร็วอยู่ทุกคนนะใช้เวลามา20นาทีกว่าเมื่อกี้ ก็เร็วอยู่ทุกคนไม่สิเร็วเลยทุกคนนะสำหรับเจ้าผลสายฟ้าเนาะก็สบายไปลงได้ทุกคนนะแต่ก็ไม่น้ำไปลงคนเดียวเท่าไหร่ทุกคนนะเหมือนผมนะอย่าฝืนลงคนเดียวทุกคนนะจะได้เลยทุกคนนะแล้วก็คนไม่ยอมใช้ทุกคนผลนี้ไม่รู้ทำไมนะเฉพาะโลก2นะโลก1ก็ใช้ได้เลยทุกคนนะถ้าคุณเจอนะผมเรียกว่าฟาร์มดีทุกคนนะผลนี้นะแล้วก็ skill เท่มากเลยทุกคนนะผลสายฟ้าเนาะหรือเปล่าเท่อยู่ทุกคนนะ ผมว่าในอนาคตต้องมีตื่นแน่นอนทุกคนนะจับเจ้าผลสายฟ้าเนาะ โดยเฉพาะ skill V ทุกคนนะบอกเลยว่าเท่มากทุกคนนะถ้ามันตื่นขึ้นมาน่าจะแบบโคตรเท่เลยทุกคนนะสำหรับเจ้า skill พวกนี้เนาะ มานี้ทุกคนนะโอเคผมคลิปนี้พอแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม ขอโทษลงคลิปช้าทุกคนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โคตรเท่โอ้โหเท่จัด